สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทุกคนเข้าสู่รายการ The Face Thailand
สวัสดีค่ะทรายค่ะ จิตติมาวิสุทธิปานีค่ะ ตอนนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปากสวยนะ
หน้าตาเซ็กซี่อะ
ปากสวย
เซ็กซี่นะ หน้าตาถ่ายรูปมาเซ็กซี่แต่สิวเยอะไปนิดนึง ถามจริงเหอะใส่ใจเรื่องดูแลผิวมั้งไหมคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะ หนูไปแพ้น้ำแล้วพอดีไปเลเซอร์ มันก็เลยทำให้การเป็นสิวครั้งต่อไปอะค่ะ เกิดรอยขึ้นแล้วก็ไม่หาย
อืม สวยหมดเลยเกือบจะให้ไม่ผ่านละเพราะว่า สิวเยอะมากและเป็นรอยเยอะมากอันนี้ต้องรักษานะคะเพราะว่า
ค่ะ
หน้าสดมันก็สำคัญมาก
ค่ะ
โดยรวมผ่านแต่ไม่ผ่านอย่างเดียวผิวต้องปรับปรุงค่ะผ่านค่ะ
ค่ะ
ยินดีด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ตัวจริงดูดีกว่านะ
อืม
เออไม่รู้ด้วยเรื่องของ มุมกล้องหรือว่าวิธีการ present ออกมาตัวเองให้ดูดี พี่พูดเลยว่าตอนนี้ตัวจริงดูดีกว่าดูใสแต่ข้างในดูแรงเวียงขี้โมโหอารมณ์แรงแต่ว่า back story บอกว่าเป็นนักร้องกลางคืนใช่ไหมคะแล้วก็อยู่วงหางเครื่องลูกทุ่งเริ่มทำงานเลี้ยงตัวเองตั้งแต่มสาม
สำหรับพี่เกดผ่านค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
หนูเข้ารอบค่ะ
ค่ะบายบาย สวย
acting เปล่ายะ
บ้าพี่
อ้าวอยู่ดีๆยังไม่ทันอะไรเลย น้ำตาแตกแล้วอะ
ถ้ามันมีปมนะ
เออถ้ามีปมนิดนึงหนูโดน
ยังไม่ทันได้ถามอะไรเลยแค่
เดี๋ยวดูต่อไปถ้า acting ได้แล้ว acting ได้ขนาดนี้นะ
เลิศโอเคเลยโอเคเลย
นั่นเลิศนะ
ชนะเลิศทำได้หลายอย่าง
ถ้านะ
เออ
เลยนะ
ถ้านะ
ให้ชีไปเลยให้ชีไปเลยพลอยก็พลอยเถอะใช่ไหม
เออ
<laughs>
พี่ว่าเบอร์สิบเจ็ดเนี่ยเดินดูเป็นนางแบบ
แต่ว่าอาจจะมีพลาดบ้างเล็กน้อยแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่
เบอร์เก้าเนี่ยดูเกือบจะดีแต่ก็ยังไม่เป็นนางแบบอะ
ว่าไงอะหญิง
ชอบสิบเจ็ดเพราะหญิงรู้สึกว่าสิบเจ็ดมั่นใจกว่าเหมือนเก้าพยายามไปนิดนึง
เกณฑ์การตัดสินหนึ่งรอบนี้เนี่ยมันยากมากตรงที่ว่าเราจะไม่ได้เห็นหน้าเขาละเราเห็นแค่รูปร่างกับการเดินแบบ
ยังไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันวันนี้ก็คงจะต้องจบตรงนี้ขอเปิดหน้าหน่อยค่ะคนที่จะมาเป็น The Face คนแรกเนี่ยเป็นแบบนี้ไม่ได้อะสิบสองและยี่สิบค่ะสำหรับพี่เกดผ่าน
เผ็ดนะ
เผ็ด
เผ็ดทั้งสองคนมีแนวของตัวเองนี่นะมีมุมของตัวเอง
มั่นใจดีอ่ะ
ไม่มีที่ติเลย
รูปร่างดีใช้ได้
สวยอะชอบอะเซ็กซี่ดี
แต่มั่นใจว่าน้องยี่สิบสองต้องเป็นคนนั้นแน่ๆ
เปิด เปิดหมวกค่ะ
เปิดหมวกค่ะ
นั่นไงฉันจำนมเธอได้ดูมีความเป็น sex appeal มากอะ
เซ็กซี่ตานี่เซ็กซี่มากเลยทำไมพี่นึกถึงตั๊กบงกช
เป็นรอบสุดท้ายที่ผู้เข้าแข่งขันได้เป็นผู้ออกแบบการแต่งหน้าทำผมและเครื่องแต่งกายของตัวเอง mentor แต่ละคนจะต้องเลือกสาวๆที่ถูกใจมาร่วมอยู่ในทีมนะครับ โดยแต่ละทีมจะมีสมาชิกทั้งหมดได้เพียง ห้า คนเท่านั้น
ห้าคนที่พลอยชอบมากที่สุดเนี่ยมีแนวทางที่จะเป็น The Face ของ Thailand ได้
ที่อยู่ในดวงใจที่ต้องการมาอยู่ในทีมลูกเกด
หญิงมีคนในใจก็จะสู้ยิบตาเพื่อให้ได้พวกเธอมานะคะ
น้องเบลครับเมื่อกี้มีการถอนหายใจด้วย
คือถอนหายใจนี่คืออะไรคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ทำไม
ตื่นเต้นค่ะ
เพราะว่าอะไรตื่นเต้นหรือว่าอะไรครับ
กลัวประตูไม่เปิดค่ะกลัวไม่มีคนเลือกค่ะ
อ๋อแต่มีคนเลือกแล้วนะครับ คุณไม่ใช่ The Face
ไม่ผ่าน
เปรี้ยวนะ
อ้าวตอนแรก
คนนี้เขาแต่งหน้าแล้วอะ
เสียใจด้วยนะครับ คุณไม่ใช่ The Face
อืม
ว้าว
หวาน
ยินดีด้วยนะครับ เพราะว่ามี mentor คนหนึ่งยก Modeling Book ของเขานะครับ
ดีใจมากค่ะ ดีใจมากๆ พี่เชียร์ตั้งแต่แรกแล้ว น้องจะเป็นม้ามืดของพี่ระวังนะยะ เชิญเลยจ้ะ
พี่สองคนเป็นคนที่หนูคิดมาจากบ้านค่ะ
แต่ตอนนี้หนูต้องเลือกคนเดียวครับ จะเลือกใครดี
หนูขอเลือกพี่พลอยค่ะ
ครบแล้วนะยูอ่ะ ห้ามยกแล้วนะ
ขอโทษนะเราไปก่อน
ก็ แล้วแต่
น้องอายุ สิบหก แต่ด้วยหน้าตาลุกแล้ว attitude นิสัยเนี่ย ไม่เหมือนเด็กอายุ สิบหก เลย เป็นเด็กที่ดูว่ามีประสบการณ์ทางด้านชีวิตเยอะหรือเปล่าไม่รู้ พูดเจาะแจ๊ะ เยอะเจอพี่เกดนะ Hi
เชิญเลยครับ น้องมีล่าครับ อย่างที่เห็นอยู่นะครับ ตอนนี้ทีมหญิงกับทีมลูกเกดกำลังแย่งอยู่ครับ
ตั้งแต่รอบแรกเนี่ยจะได้ยินว่าน้องหน้าเหมือนตั๊กบงกชอย่างเงี้ยมาอยู่กับพี่นะ พี่จะไม่ปั้นให้น้องเป็น the next ตั๊กบงกชจะเป็นตัวของตัวเองจะเป็นน้องนั่นแหละ
ตั้งแต่เห็นครั้งแรกรู้สึกว่า potential เหมาะ แล้วก็สำหรับโจทย์ของรายการนี้พี่เชื่อว่า พี่สามารถทำให้น้องไปได้ในที่ที่น้องคาดหวังเอาไว้
พี่ยาหญิงค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you ขอบคุณมากค่ะ ทำได้ทำได้ ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะ พี่ขอห้าสี่สามสองแล้วทำเหมือนพี่ลูกเกดนะคะห้าสี่สาม เชิญค่ะ
น้องเลือกทีมผิดมากเลย นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่อยู่เบื้องหลังปั้นเด็กมาหลายคน พี่มั่นใจว่าพี่จะปั้นเขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เลือกไปทีมหญิงเนี่ยดีแล้วล่ะ เดี๋ยวก็หลุด พี่เกดภูมิใจในน้องห้าคนมากนะคะ เนี่ยแหละ คือทีมที่จะมาเป็นผู้ชนะ
เป็น The Face Thailand แล้วเนี่ย ก็ต้องทำได้ทุกอย่าง เป็นนางแบบก็ได้ เป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้ จะเล่นมิวสิกวิดีโอก็ได้ ถ่ายแบบสามารถเปลี่ยนลุคได้ต่างๆ นานา จะเล่นบทไหนก็ได้หมด คือมันต้องทำได้เกือบทุกอย่าง ต้องครบ ต้องพร้อม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ
ทีมหญิงก็จะมี ห้า คน ห้า บุคลิก ห้า character เหมาะกับโจทย์ของ The Face ในการที่จะต้องพลิกแพลงตัวเองไปในแต่ละ week แต่ละ week
ทีมพลอยไม่ค่อยมองเป็นคู่แข่งเท่าไหร่อ่ะ
มันก็ไม่ได้คิดแข่งกับใครเลยอยู่แล้วอะ
ทีมหญิงเนี่ย น่าจะเป็นคู่แข่งเกดมากกว่าทีมพลอย
เออ อย่างเงี้ยสวย
ก็แล้วแต่นะคะพี่เก